เอาเด้อค่ะมื้อนี้เฮาสิพามาเมืองงูเขียวกินกับแก่เด้อค่ะกินตับกับแก่นี่ค่ะนี่แม่นบ่ค่ะน้องงูเขียว ตอนนี้มันกำลังกินอยู่ค่ะเว้ย เว้ยลัดกับแก่ปั้น แหนนปั้นอีหยังเลย
โอ้ยเฮียมันมองมาทางนี้เลย
อู้ถอยแดงถอย
ไอ้เฮีย
ถอยแดงถอย ยาย นั่นค่ะงูเขียวกินตับกับแก่เด้อค่ะผู้ใดบ่เคยเห็นนี่กำลังเคยเห็นนี่แหละค่ะนี่ อู้เมื่อกี้มัน ไอ้นี่ดักไอ้นั่นยาวขลาดปั้นอีหยังซื่อๆตกกระจายหมดเลยก็วายวายดูดูดูค่ะงูเขียวกินตับกับแก่ ซึ่งเขาบอกว่างูเขียวมันกินตับนะคะมันกินตับแล้วกับแก่มันสิบ่ตายเด้ค่ะ ตับแก่มันก็สิไปได้พอมันกินเองแล้วมันก็สิปล่อยกับแก่ไปเด้อค่ะหนู คอยดูเด้อค่ะ เกิดมาก็กำลังเคยเห็นนี่แหละค่ะงูเขียวกินกับ กินตับกับแก่ค่ะวายดูดูดู
นี่คือ กับแก้กินตับงูเขียวนะครับ
โอ้ย
ก็
กับแก่ห้อง <laughs> กับแก่ห้องแล้วนะบ่แม่นมันสิกินแล้วล่ะบ่นะ
กับแก้ งูงูเขียวกินกับกับกับแก้ บอกไปน้ำนั่นนี่งวดนี้
เอองวดนี้เอาเด้อค่ะนี่รถคันนี้ก็ทะเบียนหนึ่งแปดสามแปดเด้อจ้านี่
สามแปด
เพื่อโชคดีเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็เอาเด้อ
บอกนะหนึ่งแปดสามแปดข้างบน
อุ้ยมันกินนานแล้วเด้อจ้านี่ ใส่เวลากินนานอยู่เด้อนี่
เช็คชื่อเลยแล้วไปแย่กันแย่อาจจะว่าต้องไปไหนว่า
โอ้โห
สรุปให้ใครไปนะให้เขาไปหรือให้พ่อไป
มันใช้เวลากินนานเด้อจ้านี่